การ rapport การ เชื่อมสัมพันธ์นะหรือจะเรียกว่าการผูกมิตรหรือการเชื่อมสัมพันธ์ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญ ของ การโค้ชและการปฏิสัมพันธ์ทุกอย่าง ถ้าเราเป็นหมอเรารักษาคนไข้ ถ้า rapport ติดคนไข้จะทำตามกินยาตาม ถ้าเรา เป็นนักขายแล้วเรา rapport ติดเขาจะซื้อของเรา ถ้าเราเป็นพ่อแม่ เรา rapport ติดลูกจะฟังเรา ถ้าเราเป็นแฟน rapport ติดแฟนจะเปย์ให้เรา ที่ผมบอกไงว่าเมื่อกี้เนี่ยแค่เรารู้คำว่า set intention ก็คุ้มค่าคอร์ส คราวนี้ยิ่งคุ้มไปอีกถ้าเรารู้คำว่า rapport ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ยาก แต่ว่าหลายคนยังไม่เข้าใจคำว่า rapport แล้วพอเราเข้าใจนะ เราจะเอาไปใช้ได้ในทุกบริบทของชีวิตเลย และใช้คู่กัน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า key ตรงนี้มันแพงมากของคำว่า rapport เพราะ rapport เมื่อไหร่คนตรงหน้าเหมือนจะถูกเราโน้มน้าวใจได้ง่ายมาก แต่จุดประสงค์ของการโค้ชแบบไม่โค้ชคือเราจะไปช่วยเขาแก้ แล้วผมบอกตั้งแต่กฎข้อแรกของข้อห้ามนะ คือต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับ ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจ rapport จะขาดง่ายมาก เพราะว่าเขาจะจับได้ เพราะว่าถ้าคุณไม่บริสุทธิ์ใจ ภาษากายหรือจิตใต้สำนึกเขาจะอ่านออกว่าคุณไม่จริงใจนะอะไรแบบนี้ คนเราอ่ะถ้าสังเกตเวลาเรา ถ้าเราอยู่กับสตินะ คนตรงหน้าเขาไม่จริงใจเราจะรู้นะภาษากายจะบอก คอนเซปต์ของ rapport ก็คือทำให้จิตใต้สำนึกเปิดนะ ทำให้การโค้ชสามารถโค้ชได้นะครับ แล้วก็ทำให้สามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วนะแล้วเราจะติดตั้ง mindset อะไรก็ง่ายเพราะว่าการโค้ชมันคือการเอา mindset ชุดเก่าออกไปแล้วก็เอา mindset ชุดใหม่มาแต่ถ้าเราไม่ rapport จิตใต้สำนึกจะปิดกั้นนะครับเพราะนั้น rapport เราเป็นอย่างนี้ดูกราฟนี้นะเราทุกคนมีจิตใต้สำนึกใช่ไหม ก็มีแถบ energy นะรูปนี้ใช้ได้ตลอดเวลา เนื่องจากว่าจุดประสงค์ของการโค้ชคือเราจะไปแก้ไขตรงนี้ ไอ้จุดดำในจิตใต้สำนึก ของคนตรงหน้าถูกไหมแต่แน่นอนสังเกตไหมตัวนี้มีฝาปิดเราจะไม่สามารถสื่อสารเข้าไปได้เลยถ้าฝาปิดเพราะฉะนั้นเวลา rapport ติดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝามันเปิดพอ rapport ติดเนี่ยฝาจะเปิด แล้วเราก็จะสามารถส่งข้อความไปแก้ไขได้ที่คนเขาเรียกว่าสะกดจิตสะกดจิตหรืออะไรก็ตาม มันมาจากการที่ตัวเนี้ยมันเปิดฝามันเปิดพอฝาเปิดเราเข้าไปแก้ได้แต่ถ้าฝาปิดแก้ไม่ได้เขาจะมีการปกป้องเพราะนั้นมนุษย์เราอ่ะมันมีกลไกการปกป้องทางจิตใจอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเรา rapport กันไม่ติดอย่าหวังว่าเขาจะคล้อยตามเราเลยทุกคนจะทำตามโปรแกรมเดิมของตัวเองเสมอนะแต่พอ rapport ติดปุ๊บแปลว่าไอ้ฝาตัวเนี้ยมันเปิดนะครับฝาเนี้ยเปิดพอเปิดเราก็ ง่ายละนะครับ เราต้องการให้ฝาเปิดและมีขั้นตอนต่างๆนี้เต็มเลยนะครับในการ rapport เราก็จะมีอะไรบ้างมี1 mind reading คืออ่านใจคนอ่านใจ เราจะต้องอ่านอะไร อ่านอะไรบ้าง อ่านปัญหาเขาให้ออกว่าเขามีปัญหาอะไรกันแน่ ถ้าเราไม่สามารถระบุปัญหาที่แท้จริงของเขาได้ เราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คำว่าปัญหากับผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะ เราเห็นผลลัพธ์เขาแต่เราอาจจะไม่รู้ปัญหา เช่น เราเห็นแล้วว่าเขามีปัญหาสุขภาพ เราเห็นแล้วว่าเขามีปัญหาเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะลิงก์ไปหาปัญหาความสัมพันธ์เสมอนะครับนะ เราจะอ่านปัญหาเขาให้ออก แล้วเราจะดูว่าแรงขับเป็นไงนะ อ่านแรงขับนะ อ่าน อารมณ์ อ่านสายตาเขา อ่านภาษากายเขา ตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะมีการอ่านอารมณ์ อ่านภาษากาย อ่าน wording อะไรของเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะ จริงๆเนี่ย ไอ้เนี่ยควรทำเป็นคอร์สใหญ่ด้วยซ้ำนะ แต่ใน Invisible Coaching อาจจะเป็นแค่ 1 หรือ 2 EP เท่านั้นนะครับ แต่แค่นี้ก็เอาไปอ่านได้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องมาถามตอบกันในกลุ่มหรืออะไรเนี่ย ไม่งั้นมันจะยาวเหยียด เพราะว่าไอ้ Mind Reading เนี่ยควรทำเป็นคอร์สใหญ่เป็นคอร์สหนึ่งไปเลยนะครับ ในอนาคตน่าจะมีทำเป็นคอร์สแยก เพราะมันละเอียดมากนะ แต่ว่าในคอร์ส Invisible Coaching จะเป็นตัวย่อของการ Mind Reading คืออ่านใจ มันมีอ่านที่มันเป็น Advanced เนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า ผมบอกเลยไอ้นี้ล้ำมาก คือ เช่นเรามักจะล้อตลอดใช่ไหม เวลาผู้หญิงบอกว่าไม่แปลว่าใช่อะไร เนี่ยนะคือเนี่ย มันจะมี wording behind wording นะ เช่นเวลาสมมตินะ เวลาเราอ่านคนสัมภาษณ์นะ แล้วเขาจะพูดบางอย่างซ้ำๆๆเรารู้เลยว่าเขาขาดอะไร อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่า wording behind wording และตัวเนี้ยเป็นตัวอ่านสำคัญสุดในกระบวนการโค้ช เนี่ยดอกจันไว้เลย นี่คือจุดสำคัญที่สุด ของการอ่าน นะสำคัญ2อันคืออ่านภาษากาย นะอ่านภาษากายกับแต่อันนี้สำคัญกว่า wording behind wording เพราะเราจะไปหา limiting belief ของเขา และการอ่าน wording behind wording นี่แหละคือจุดที่จะทำให้เราปลดล็อกเขาได้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับเหมือนสังเกตไหมในคอร์สนี้จะคีย์แพงหลายเรื่องมากนะครับ ต่อมา เพียงแต่ผมจะไม่สามารถยัดทุกอย่างเข้าไปได้ แต่ว่าคนที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้คือคนที่เข้ามาเรียน Train the Coach แบบจริงจัง เพราะว่าแต่ละสัปดาห์จะเอาปัญหาหรือเอาการโค้ชที่ไปโค้ชมา แล้วมาวิเคราะห์กัน ทำให้สามารถมีต่อเข้าใจไหม ตอนนี้มีประมาณเป็น100 EP EP ละ3ชั่วโมงอ่ะมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเนื้อหาแบบจะอัดแน่นมาก เพียงแต่คอร์สตัวเนี้ยมันคือการเอา step ของการโค้ชน่ะมาเรียงเป็นลำดับให้เราเห็นขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพื่อจะทำให้มันเดินเข้าไปได้ เพียงแต่ว่าความเชี่ยวชาญมันจะต้องเกิดจากการที่ลงสนามแล้วมายิงคำถามกลับมา แล้วก็เอาไปทำลงสนามยิงคำถามกลับไปทำอะไรอย่างเนี้ย ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการสร้าง community หรืออะไรก็ตามที่ผมทำอยู่ที่ผมบอกไงนะ การ build rapport คือการสื่อสารเพื่อทำให้จิตใต้สำนึกเปิดนะทำให้เขาไว้ใจทำให้จิตใต้สำนึกเปิดทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อมโยงกัน อันแรกนะทำให้ไว้ใจจะทำให้เขากล้าเล่าเรื่องบางอย่างที่มัน exclusive ขึ้นกล้าแสดงอารมณ์มากขึ้นพอทำให้จิตใต้สำนึกเปิด มันจะทำให้อารมณ์เขาออกมา มันจะทำให้เรื่องราวออกมา มันจะทำให้ความจริงออกมา ต่อมาคือทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อมโยง มันจะทำให้เราเชื่อมโยงอารมณ์ เช่น ถ้าเขาเศร้าอยู่เวลาเราโค้ชแล้วเชื่อมโยง เราจะรับรู้อารมณ์นั้น และเราจะรู้ว่า ถ้าเรารับรู้อารมณ์ เราจะรู้ว่าเขาคิดยังไงด้วย เราจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไง เราจะอ่าน imply message หรือคำพูดอะไรได้ง่ายมาก ตอนเรียน Trainer Coach อ่ะ มันเป็นสเปซสปาเป็น case by case case study แต่ก็สำคัญ เพราะว่ามันเอาเคสจริงมาทำ แต่ว่าใน Invisible Coaching เนี่ย ผมเรียงมาจากประสบการณ์ที่ทั้งโค้ชทั้งสอน Trainer Coach มา แล้วก็เอามารวมแบบนะ ไม่มีที่อื่นทำแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นเวิร์กช็อปจริง ๆ ของจริงนะครับทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อมโยง เพราะจิตใต้สำนึกเชื่อมโยงจะทำให้การโค้ชของเราเราแน่ใจมากขึ้นนะครับนะมันจะมีเทคนิคพวกการทำ mirroring นะ ใครเคยเรียนพวก NLP ก็จะรู้ ซึ่งมันได้ผลมาก เพียงแต่ว่าหลายคนพอไม่เข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลัง ว่าการทำ mirroring ทำไมถึงได้ผลทำไมถึงสำคัญทำไมถึงเป็นการ rapport ขั้นสูง เดี๋ยวในคอร์สจะอธิบายให้ลึกเลยนะครับ บอกแล้วว่าแค่รู้การ rapport ก็คุ้มแล้ว การสื่อสารแบบคล้อยตามทำให้เขาค่อยๆตามเรา เราตามเขาก่อน แล้วก็เขาจะตามเรา มันก็จะมีstep การ rapport จริงๆก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ rapport เนี่ยสามารถทำเป็นอีกคอร์สหนึ่งได้ แต่ว่าอาจจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับเขาเรียกว่าชื่อ Master of Influence People เนี่ยอนาคตจะทำคือการโน้มน้าวใจคนขั้นสูงๆนะครับ แต่มันจะทำแบบค่อนข้างกว้างนะ เอาไปทำแบบสาย dark ยังได้เลยอันนี้ <laughs> ซึ่งไม่ผมไม่สอนเรื่อง dark อยู่แล้วนะ แต่จะบอกว่ามันทรงพลังมาก ถ้าเราเข้าใจ concept ง่ายๆเนี้ยอะไรเนี้ยเราจะสะกดจิตคนได้ เราจะฝังความเชื่อได้ เราจะปลูกฝัง เพราะนั้นคนที่ถูกล้างสมองหรืออะไรก็ตาม มันถูกกระบวนการนี้เสมอ เซลล์เก่งๆเขาการทำการ rapport เวลาเราเห็นคนคนหนึ่งที่โน้มน้าวคนได้แบบงงๆ ตรงนี้ เมื่อก่อนผมยังโดนเลย ผมจำได้ว่า ผมเองยังโดนเลย อ๋อ มาดู อ๋อทำไมอยู่ดีๆ มือไม้เราอ่อน ทำไมอยู่ดีๆ เราเอาเงินไปให้เขาอยู่ดีๆอะไรแบบเนี้ย มันมาจากการที่เราโดน rapport ไม่รู้ตัวนะ คือทำให้เขา แสดงอารมณ์ออกมานะซึ่งมันจะมีชุดคำถามว่าถามจิ้มแล้วก็แสดงนะเหมือนกับเวลาผมไปเจอใครนะ บางทีแฟนสงสัย เอ๊ะทำไมก็ผมจะมาเล่ากับแฟนเสมอว่าเจอแล้วอยู่ดีๆเขาเล่าว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาเล่าว่าเลิกแล้วแฟนก็สงสัยว่าเอ๊ะ เขาไม่สนิทกับเรา แล้วเราไปถามอีท่าไหน ทำไมเขาถึงเล่าเรื่องนี้กับเราอะไรแบบเนี้ยเรื่องที่เป็น Exclusive ที่ไม่น่าจะเล่าได้ มันจะมีการยิงคำถามบางอย่าง ที่จะทำให้เขาเนี่ย แสดงอารมณ์ออกมาผ่านภาษากายผ่านดวงตาผ่านอะไรอย่างเนี้ยนะเพราะฉะนั้นสำคัญเพราะว่าถ้าไม่แสดงอารมณ์ออกมาเราจะโค้ชเขาไม่ได้เพราะว่าการโค้ชมันเราต้องทำจังหวะที่อารมณ์มันเกิดขึ้นอารมณ์โกรธก็ไม่ได้นะถ้าโกรธก็ต้องทำให้หายโกรธก่อนต้องเปลี่ยนอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ เศร้า หรือรู้สึกผิดขึ้นมา ถึงจะโค้ชได้ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยก็แทบจะไม่ค่อยมีใคร เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายแบบละเอียด นะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เขาแสดงอารมณ์ออกมาถ้าเขาแสดงอารมณ์ออกมานั่นหมายความว่า rapport เริ่มติด เพียงแต่พอเขาแสดงอารมณ์ออกมาและ rapport ติดแล้วเราอ่านภาษากายอ่านปัญหาเขา เรา rapport ทำให้เขาเชื่อใจเราพอเขาเชื่อใจจิตใต้สำนึกเชื่อมเขาจะแสดงอารมณ์ออกมา พอเขาแสดงอารมณ์ออกมาเราก็ต้องมานั่งดูว่าอารมณ์นี้ สุกงอมหรือยังถ้าเป็นอารมณ์โกรธอะไรอยู่เราจะต้องทำขั้นตอนที่4ก็คือว่า responsible คือทำให้เขาต้องย้ายฝั่งที่ผมบอกไงว่าย้ายฝั่งจาก เหยื่อเป็นผู้กระทำนะตรงจุดนี้สำคัญผมบอกเลยว่าแค่เขาย้ายฝั่งได้ปัญหาถูกแก้ไปเกิน 50% แล้วสำคัญมากขั้นตอนนี้นะถ้าไม่ย้ายฝั่งปัญหาจะไม่ถูกแก้ ปัญหาจะถูกแก้ตอนนี้และจุดเริ่มต้นของปัญหาเริ่มแก้ตอนที่เขาย้ายฝั่ง ทำให้เขา มีพลัง นะมีปัญญา มีการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนและตรงนี้ สเต็ปสำคัญที่สุด ถ้า rapport แล้วไม่สามารถถ้าเอาอารมณ์ขึ้นมาแล้วไม่ย้ายนี่อันตรายเหมือนกันเพราะเขาจะเกลียดเรา เพราะฉะนั้นต้องระวังต้องทำให้เขาย้ายฝั่งได้ นะมันก็จะมีเทคนิคการทำให้เขาย้ายฝั่งออกมาเป็นผู้รับผิดชอบหรืออะไรก็ตามนะครับ โอเคนะนี่คือ rapport นะ หัวใจสำคัญของการโค้ชอยู่ตรงนี้ และพอติดการโค้ชง่ายมากการ reframe ขี้ประติ๋ว นะ แต่จริงๆ reframe ยิ่งคมเท่าไหร่ยิ่งดีนะคือบางที rapport ติดก็จะ reframe ไม่ได้เหมือนกันก็มี